สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่YUICHANNEL นะครับ วันนี้เรามีของ มัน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 เป็นของกินที่แบบสายคลีนเขาก็กินกันเลยนะ แต่ว่านี่มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ อะโวคาโด นะครับผม แต่ที่พิเศษคือมันจะกินกับนี่นมข้นหวานด้วย ซึ่งเราไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นไงไง เดี๋ยวเรามาลองกินดีกว่านะฮะ ชิมเปล่าๆก่อน มันก็เป็นอะโวคาโดแบบ ของไทยมั้ง ฝั่งโมฝั่งน้องเข้ามานะฮะ อืม มันมัน อืม มันมันมันแน่นแน่นครับผม อืม ถ้ากินเปล่าๆมันก็ไม่มีรสชาติอะไรอ่ะ มันอย่างเดียว เขาบอกว่า ถ้าสายคลีนนะอะโวคาโดนี่คือถือว่าเป็นเนยเลยนะฮะ เดี๋ยวลองจิ้มกับ นมข้นหวานดูซิว่ามันเป็นอย่างไร อืม มันก็มีรสชาติหวานขึ้นมา มันมีรสชาติหวานเข้ามานะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมตบท้ายด้วยความมัน เดี๋ยวครั้งนี้เราจะ จิ้มเยอะๆ เยอะไปเปล่าวะกู อืม ตอนแรกจะได้กลิ่น นมข้นหวาน ตีขึ้นมา มีเม็ดมาด้วยเนี่ย เม็ดอะโวคาโดนะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน กินไปเรื่อยๆก็เริ่มจะเลี่ยนนะ โอเค สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย